สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหุ้น DCC นะครับที่ถามถึงเข้ามานะครับ จากสมาชิก วี ไอ พี เรามาดูกันเลยนะครับ DCC นะครับ บริษัท Dynasty Ceramic จำกัดมหาชน วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภานะครับ ราคาก็ ลงมาที่ เก้า อ่า สองจุดเก้าหก นะครับ สองบาทเก้าสิบหก ตังค์ ก็แดงเล็กน้อยนะครับ จากนั้นผมก็ดูหัวข้อข่าวเพื่อดูผลประกอบการนะครับ แล้วก็จะมีการจ่ายปันผลนะครับ มีข่าวต่างๆ แล้วก็มีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาด้วยนะครับ นี่ก็คือ ถ้าเราถือหุ้นตัวไหนอยู่เราก็หมั่นตรวจสอบหัวข้อข่าวพวกนี้นะครับ มันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ประกาศออกมาเสมอ ทีนี้ สิ่งที่ควรระวังคือมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ ก็ ต้องมาดูว่าหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้นะครับเพิ่มเท่าไหร่ยังไงนะครับ ราคาเพิ่มทุนนะครับก็คือบาท สิบห้า ตังค์นะครับ ก็ถือว่า ใช้สิทธิ์แปลง ดับเบิลยู หนึ่ง เข้ามานะครับ บาท สิบห้า ตังค์ ก็ถามว่ามีผลไหมก็มีผลกับหุ้นเหมือนกันนะครับ ถ้ามีคนแปลงเข้ามาเยอะนะครับ ทุนเขาต่ำอาจจะทำให้ราคาลงมาได้ อันนี้ก็ต้องไปไปดูนะครับ ว่าถ้ามีใครแปลงเข้ามาเนี่ย ต้นทุนเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ราคามัน สอง บาทกว่าถูกไหมครับณตอนนี้นะครับ สองบาทเก้าสิบหก ก็เฉียด สาม บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มทุนเข้ามาที่ หนึ่ง จุดหนึ่งห้า นะครับแปลง ก็ถือว่าต่ำกว่าราคาปัจจุบันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็งบการเงินนะครับ ตอนนี้เองก็ทำได้ดีนะครับ ก็จาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เป็น หก ตังค์ นะครับ ก็ถ้าเราคิดสี่ไตรมาสนะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ ตังค์ เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็คือ สองบาทสี่สิบ นะครับ ผมมองว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐาน สองบาทสี่สิบ ตอนนี้ก็ สองบาทเก้าสิบหก ก็ถือว่าสูงกว่าพื้นฐานที่เราประเมินนะครับ อยู่ สี่สิบ ตังค์ ก็ เรามาดูองค์ประกอบอื่นประกอบด้วยนะครับ แล้วค่อยฟันธงอีกทีหนึ่ง โอ้โห ปันผลก็เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พี อี เองก็ สิบห้า เท่านะครับ แต่ว่า Price per book เองก็ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ราคาตลาด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ อยู่อสังหาเหมือนกันนะครับ กลุ่มวัสดุก่อสร้าง นะครับ Dynasty แล้วก็ดูเว็บไซต์เขานะครับ เว็บไซต์นะครับ ต่อไปเราก็มาดูผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เป็นกระเบื้องนะครับ ปูพื้นต่างๆนะครับ นี่ก็คือลักษณะผลิตภัณฑ์ของเขา แบรนด์สินค้าคือ Dynasty นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของโมเดลธุรกิจนะครับ ตอนนี้มาดูเรื่องงบก่อนนะครับ ก็ย้อนหลัง ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ สี่ปีย้อนหลังนะครับ ดูประกอบกันก็ มันทำให้เราเห็นภาพกว้างขึ้นนะครับ ก็สินทรัพย์เองอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้าน แปดพัน ล้านมาเรื่อยๆนะครับ เพราะหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นหุ้นเติบโตนะครับ เพราะว่าราคาก็นิ่งๆอยู่แถว แปดพันเจ็ดร้อย มา สอง ปีแล้ว นะครับ ปีนี้ก็ปี หกสี่ ก็ยังอยู่เท่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหุ้นที่เสถียรที่ที่นิ่งๆนะครับ มั่นคง ไม่ได้ว่าจะเป็นหุ้นเติบโตสักเท่าไหร่ นะครับหนี้สินกับทุนเองก็ใกล้เคียงกันนะครับ สามพัน กับ สี่พัน กว่า แต่ก็ ส่วนผู้ถือหุ้นมากกว่าก็ถือว่าดูดีนะครับ แล้วก็ รายได้เองก็อยู่ใน แถวๆ แปดพัน ล้านนะครับ เจ็ดพัน ล้าน แปดพัน ล้าน กำไรสุทธิเองก็ ถือว่าหลักพันล้านนะครับ พันห้า พันหนึ่ง เก้าร้อย นะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้ ส่วนไตรมาสนี้ก็ทำได้ดีนะครับ เกือบ ห้าร้อย ล้าน นะครับ ก็ตีว่า ถ้าไม่มี ถ้าได้อย่างนี้ทุกๆไตรมาสนะครับ เราก็จะดู ว่ามันโอเคนะครับ เพราะว่ากำไรก็ถ้า ห้าร้อย ล้านทั้งปีน่าจะได้กำไรสัก สองพัน ล้านนะครับ แต่กำไรต่อหุ้นลดลงอาจแสดงว่ามีการเพิ่มทุนเข้ามานะครับอ่ะตรงนี้ครับ มีการเพิ่มทุนเข้ามา บรรทัดที่สี่เนี่ย การที่ตัวเลขตรงนี้เพิ่มเพิ่มเข้ามาเนี่ย แสดงว่ามันมีการเพิ่มทุนเข้ามาครับ เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้อาจจะเติบโตด้วยการเพิ่มทุนนะครับ อาจจะดูไม่ดีนะ ผมจะชอบหุ้นที่ เลขตรงนี้นะครับ บรรทัดที่สี่ตรงนี้คงที่นะ นะครับ ไปเรื่อยๆ คงที่ไปเรื่อยๆ มันบ่งบอกว่ามันเติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ส่วนตรงนี้ก็คือมันมีการเพิ่มทุนเข้ามา แล้วก็ กำไรสุทธิก็ดูดีนะครับกำไรสุทธิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดี เพราะฉะนั้นประมาณพื้นฐานก็คือ สองบาท สองบาทสี่สิบ นะครับ แล้วก็ปันผลก็เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วโอ้โห Price per book นะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างสูงทีเดียว นะครับ มูลค่าทางบัญชีก็ไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า สองบาทห้าสิบ นะครับ สัก สองบาทห้าสิบ เป็นราคาที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ มาดูเรื่องของ Free Float Free Float เองก็โอเค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตและจำหน่ายกระเบื้องเซรามิกนะครับ แล้วก็ส่งขายยังต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกำไรสะสม นะมีอยู่ สามพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ก็โอเค แล้วก็มีหนี้ระยะสั้นก็ลดลงนะครับหนี้ระยะสั้นลดลงก็จาก สามพัน ล้านลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ก็ดูดี นะครับ หนี้สินไม่หมุนเวียนก็โอเค ปกตินะครับเพิ่มขึ้นมาจากสองร้อยเป็นหกร้อย ส่วนหนี้ระยะสั้นลดก็ถือว่ายังคงโอเคอยู่นะครับ สภาพคล่องสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียน สองพันสองร้อย หนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียน สองพันเก้าร้อย นะครับ เราสังเกตพบว่านะครับสินทรัพย์ นะครับ สองพันสองร้อย ส่วนหนี้สินหมุนเวียนก็คือ สองพันเก้าร้อย หมายความว่านะครับอาจจะ ตึงมือนะสภาพคล่องเริ่มดูไม่ดีนะครับ มันเริ่มจะหมุน หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์กับหนี้สินเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยทันถูกไหมครับ สินเหมือนเรามีเงินอยู่สอง สองพันสองร้อย แต่เรามีหนี้สินอยู่ สองพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะถูกไหมครับมันก็อาจจะเกิดสภาพคล่องได้ปัญหาสภาพคล่องนะครับก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ปัญหาสภาพคล่อง เริ่มมีสัญญาณนะครับหนี้สิน หมุนเวียนมากกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ ส่วนรายได้เองก็เพิ่มขึ้นนะครับ รายจ่ายก็ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับรวมๆแล้วก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น นะครับแต่ก็ ถ้าเราดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องหนี้สิน นะครับโอ้โหก่อนหน้านี้ก็ย่ำแย่นะหนี้สินมากกว่าทุนแต่ตอนนี้ก็หนี้สินลดลงนะครับ ก็ยังพอ ไม่ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่างั้นแต่ต้องระวังนะครับ ไม่รุนแรงแต่ก็ไม่ควรประมาทก็ต้องติดตามดูเรื่องหนี้สินนะครับ แล้วก็สภาพคล่องนะครับ ส่วนจังหวะของกราฟหุ้นตัวนี้ก็ ผมมองว่ามันก็ขึ้นมาจากแถวๆบาทกว่านะครับ บาทกว่าสองบาทอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาสักพักหนึ่ง แถวนี้เองก็ถือว่าชนแนวต้านนะครับแนวต้าน แล้วก็ indicator เองก็ดูไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีพักฐานลงมานะครับ แถวๆสองบาทห้าสิบ นะครับเป็นโซน เป็นฐานที่ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าเราดูจากกราฟก็คือ สองบาทห้าสิบลงมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกินสองบาทห้าสิบเนี่ยผมมองว่ามันก็ เสี่ยงอยู่สักเล็กสักหน่อยนะครับ เสี่ยงอยู่สักหน่อย แต่ก็เป็นหุ้นที่ปันผลดีตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น พิจารณาดูแล้วก็สองบาทห้าสิบลงมานะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจของหุ้นตัวนี้แล้วก็ให้ระวังเรื่องสภาพคล่องนะครับ แล้วก็อดีตเองก็นะครับทำได้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ สิบกว่าตังค์ยี่สิบตังค์นะครับปีนี้ก็ทำได้ดี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนหยุดอยู่บ้านนะครับว่างก็เลยพัฒนาซ่อมแซมบ้านกันนะครับ กลุ่มวัสดุก่อสร้างก็เริ่มดูดีนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเองก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะซื้อผมก็อาจจะรอแถวๆ สองบาทห้าสิบ นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือหุ้น DCC นะครับ Dynasty ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ